ผม ถือว่า พวกเรามีเลือดรักชาติ โดยเฉพาะคุณกัน คุณบุ๋ม ปนัดดา เป็นจิตอาสาชุดแรกๆเลยครับ ชุดแรกๆที่เข้าไปเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ที่ เป็นกำลังใจให้แก่ทหาร โดยเฉพาะเขตกองทัพภาคที่2ก่อนที่จะมีการปะทะกัน สงคราม5 วัน ถ้าทหารรองบประมาณ ยากครับ ยาก งบประมาณกว่าจะจัดซื้อจัดจ้างกว่าจะอะไร แต่ได้กันไปกันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ คุณบุ๋มปนัดดาเป็นดาราเป็นพิธีกร โดยเฉพาะคุณบุ๋มเนี่ยเขาทำมาเป็น10 ปีแล้ว คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย มูลนิธิอะไรก็ไม่รู้นะครับ ส่งเด็กยากไร้เรียนจนจบแพทย์มากี่คนนะครับ มันก็ถือว่าเขาเป็นศูนย์รวม เป็นตัวแทนพวกเราอ่ะพวกเราอาจจะบริจาคกัน50 บาท100 บาทตามอัตภาพของพวกเรา เขานี่เหนื่อยนะ ต้องออกไปอยู่หน้าแนวนะครับ ไปเสี่ยงลูกปืนกับเขาด้วย ไปทำ ไอ้พวกอีช่างตินี่ พวกอีช่างตินี่ ติอย่างเดียว แซะอย่างเดียวแกวะอย่างเดียว ถามว่า พวกคุณทำอะไรบ้างวะ ทำแบบคุณกันคุณบุ๋มเขาบ้างหรือเปล่าวะ เหมือนนักมวยอ่ะมันต่อยอยู่บนเวทีอ่ะต่อยเกือบตายนะครับ ต่อยเกือบตาย ไอ้เฮียนี่นั่งดูตั๋วก็ไม่ได้ซื้อตั๋วฟรีด้วยนะครับแตะ เพื่ออะไรครับทำไมไปแตะกันเพื่อเรียกกระแส เรียกเรตติ้งเรียกยอดคนดู ผมว่าไม่เข้าท่า โดยส่วนตัวผมนะ ผมว่าไม่เข้าท่าหนึ่งสถานการณ์เลากับกัมพูชามันยังไม่จบสิ้น ยังคุยภาษาคนกันไม่รู้เรื่อง คนไทยต้องไม่ทะเลาะกัน นะครับ คนไทยต้องไม่ทะเลาะกัน มีอะไรต้องรักกัน มีอะไรเราก็บอกไอ้เฮียนี่ไปบอกออกสื่อ เรียกกระแสผมไม่เห็นด้วยครับ เลิกทะเลาะกันเถอะครับ กันจอมพลังกับบุ๋มปนัดดาทำต่อไป ทำต่อไปนะครับทำต่อไป นะครับ มีอะไรเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราเนี่ย แค่พูด แค่เตือนแค่บอกกันเบอร์โทรศัพท์เขาก็มีก็โทรไปบอกกัน นะครับบางทีลิเกมันไปเล่นเราเป็นคนดูเนี่ยบางทีมันก็ลำผิดบทบ้าง นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณแม่ทัพภาคที่2กับท่านผบ.กองกำลังบูรพาพลตรีเบญจพล ที่ออกมาชี้แจง และก็ให้กำลังใจคุณกันจอมพลัง เขาเป็นแนวหน้าเรา เขาเป็นแนวหน้าเราไม่ว่าจะจัดมวลชนไม่ว่าจะจัดกิจกรรมไม่ว่าจะรวบรวมเงินทองทรัพย์บริจาค จากพี่น้องประชาชนคนไทยไปถึงมือทหาร เร็วที่สุด นะครับ ไอ้กันอย่าเพิ่งท้อใจนะคือผมมองกันเนี่ยมันก็รุ่นลูกผมนะครับเขาก็ยังเด็กนะครับ แล้วมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เขาถึงมีคำสุภาษิตโบราณว่า ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน นะครับ ถามว่า ไอ้ที่เขาสงสัย เราก็ชี้แจงได้ ก็บอกแฟร์ๆนะครับบอกแฟร์ๆได้นะครับ บางคนเขาก็ สงสัยว่าเอ๊ะ มันได้ยอดเงินบริจาคไปเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับ เคยมีสื่อ ดังระดมเงินช่วยน้ำท่วม ผมยังโทรไปแนะนำท่านบอกท่านครับต้องขึ้นยอดเลยครับว่าบริจาคเท่าไหร่ผมก็บริจาคไป1,000 บาทตอนนั้นนะผมก็อยากจะเห็นยอดผมคือถ้ายอดมันไม่ใหญ่เขาไม่ได้ขึ้นทีวีประกาศว่าคนนั้นบริจาคเท่าไหร่คนนี้บริจาคเท่าไหร่นะครับ แต่เราบริจาค1,000เนี่ย เราก็เมื่อก่อนมันไม่มีโอนกันทางไอ้นี่นะทางออนไลน์นะครับต้องไปโอนธนาคารนะครับ ไปโอนเนี่ยเราก็เก็บใบเสร็จเขาไว้นะครับเราก็อยากจะรู้ว่าเงินบริจาคเราถึงไหม เขาเอาไปทำเนี่ย เอาไปสร้าง ตรงนั้นไปทำตรงนี้มันหมดเงินไปเท่าไหร่ก็ชี้แจงดีแคลร์ได้ครับชี้แจงได้แดงๆนะครับแล้วผมจะบอกกันจอมพลังนะครับ สุจริตไซคือเกราะกำบัง ทองก็คือทอง นะครับใครจะใส่ร้ายป้ายสีใครจะเอาไฟมาเผาเอาขี้มาทาอย่างไงถ้าเราเป็นทอง มันก็จะเฉิดฉายจะขึ้นรูปพรรณและเขาจะชื่นชมเราเขาจะมาใส่คอเราจะมาทำแหวนนะ ทองก็คือทองนะครับเพราะนั้น ขอให้ทำความดีต่อไปนะครับทำความดีต่อไปนะครับแล้วขอให้คนไทยนะครับไม่ว่าคุณกันคุณไอซ์หรือว่า อีกหลายๆท่านนะครับ ที่ ต้องการ จะตรวจสอบกันเนี่ยนะผมว่าขอให้รักกันนะครับตรวจสอบได้ครับตรวจสอบได้นะครับแต่ว่าพอไปโหมประโคม สื่อ เขมรมันชอบใจครับคนไทยเริ่มทะเลาะกันนะครับและไอ้กันจอมพลังโดนฟัดเข้าไปอย่างเงี้ยเขมรแม่นั่งหัวเราะชอบใจเลย เหมือนกับเราเนี่ยพอพลโทมาลี เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะพวกเราก็จะชอบใจตอนนี้เรายังทะเลาะกับเขมรอยู่ นะครับพวกเราคนไทยถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ แนะนำน้องเขาบอกเขานะครับถ้าเป็นวัยเดียวกัน เด็กๆด้วยกันนะครับก็ประสานทางข้างบอกกันเอาผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นที่ตั้งก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราจัดการกับเขมรเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะมีปัญหาผมจะไม่ออกมาห้ามเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีและคุณกันจอมพลังนะครับ ให้เดินหน้าต่อไปนะครับ ผม มีอะไรผมพูดตามข้อเท็จจริงครับ มีอะไรพูดตามข้อเท็จจริงนะครับสุจริตไสคือเกาะกำบังนะฮะ พวกเราเนี่ยเป็นประชาชน ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ การที่พวกเราจะ สั่งสอน นักการเมืองได้ ต้องอาศัยตอน อะไร ต้องอาศัยตอนเลือกตั้งอย่าไปเลือกเขาอย่าไปเลือกเขานะครับ อย่าไปเลือกเขา เท่านั้นเองครับเรามีสิทธิ์แค่นั้นนะฮะ ผมก็อยาก ก็ชื่นชมนะครับกองกำลังบูรพากับกองทัพภาคที่1นะครับที่เริ่มทำลายใช้คำว่าทำลายบ้านเรือนของประชา ของไอ้ที่มันลุกล้ำดินแดนไทยมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นบ้านคนไทยหรือบ้าน ชาวกัมพูชาก็ไม่รู้นะครับมันจำเป็นต้อง ดำเนินการนะประเทศไทยมีความจำเป็นต้องดำเนินการในพื้นที่ขัดแย้งนะครับในพื้นที่ขัดแย้งนะครับ ประชุมกันเนี่ยผมว่าเนี่ยมันกำลังประชุมกันแล้วจะกำลังใกล้จะประชุมผมว่ามันคงไม่จบแล้วครับ ไม่จบแล้วครับ เราก็อยาก ไอ้นี่ครับอยากจะให้มันสร้างกำแพงมันจะได้ตัดปัญหาไปได้นะครับ แล้วก็ ไอ้อะไรนะมาเลเซียเขาอนุมัติงบประมาณของเขาเนี่ย10,000 กว่าล้านนะครับจะสร้างกำแพงระหว่างไทยกับมาเลเซีย เขตจังหวัดนราธิวาสนะครับ ผมว่าดีนะมาเลเซียนะครับ เราก็ไม่ต้องรวบรวมเงินกันไม่ต้องจัดงบประมาณกันนะครับมาเลเซีย สร้างเลยครับสร้างเลยนะครับมาเลเซียเขา ไอ้คนสร้างเนี่ยเขามองว่าไอ้พวกก่อเหตุ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ไปสร้างปัญหาให้เขาครับ พอก่อเหตุในประเทศไทยแล้วแม่งก็หนีข้ามแดนไป มาเลเซียเขารำคาญนะครับเขาเลยสร้างกำแพง เราก็ดีด้วยนะครับ ประหยัดงบประมาณเราแล้วไม่ต้องสร้าง ไอ้พวกที่ก่อเหตุข้ามไปก็จะไม่ได้นะครับตำรวจต่อไปจะได้ตามไป เลาะแนวกำแพงนะครับเอาโดรนบินแนวกำแพงนะครับ ดีครับดีกับประเทศไทยนะครับมาเลเซียทำอย่างนั้นนะครับ กฎหมายมาเลเซียเขาแรงครับ แค่มีข้าวหลามหรือกระสุนข้าวหลามเขาประหารชีวิตเลยนะครับ เขาประหารชีวิตเลยนะครับ ดีฮะ เราก็อยากให้ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันอนุมัติงบประมาณ มาสร้างกำแพงระหว่างประเทศไทยกับ มันมั่งนะครับ กับ เขมรมั่งนะครับแต่มันไม่มีเงินแล้วครับมันจะเจ๊งแล้วครับ เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราต้องบอกกันเองแอบบอกกันเงียบๆนะครับ แอบบอกกันเงียบๆ ว่าเอ้ยอย่าไปทำอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเสียเปรียบนะอะไรนะอันนั้นถือว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่และเห็นแก่ชาติบ้านเมืองและถือว่าคุณเป็นคนไทยนะครับแต่การออกมาโพสต์เนี่ย มันทำให้เขมรมันได้ใจนะครับ ผมเข้าใจทุกบริบทครับนะฮะคือ นักสิทธิ์เขาจะมอง อีกแบบหนึ่งนะครับ <laughs> นักสิทธิ์เขาจะมองอีกแบบนะครับเขาจะมองอีกแบบนะครับ แต่ว่า ผมอยากให้นักสิทธิ์เนี่ย ต้องมองว่าหนึ่งเราเป็นคนไทย อะไรที่เราจะเรียกร้องให้ประเทศไทยได้เนี่ยเราทำเถอะครับ อย่าไปเห็นใจ คนต่างชาติมากโดยเฉพาะ คนที่มันเป็นศัตรูกับประเทศไทย นะครับ คุณเรียกร้องไปครับ เนี่ยคนไทย ไปเสียชีวิตที่กัมพูชาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ปรับบทบาทกันครับพวกเราบอกกันได้ บอกกันได้ บอกกันได้เตือนกันได้นะครับ บอกกันได้เตือนกันได้เพราะว่า อย่างคุณอังคณานี่เขาถือว่า ต่างชาติเขาให้เครดิตนะเพราะ เขาเป็น NGO เป็นนักสิทธิมนุษยชนที่ติดเกรดของโลกเหมือนกันนะครับติดเกรดของโลกเหมือนกันนะฮะ พูดอะไรแล้วก็จะมีน้ำหนักหน่อยแต่ว่าขอให้เรียกร้องให้กับ คนไทยแล้วก็ให้เรียกร้อง กับ แผ่นดินไทย เพราะว่าคุณรับเงินเดือนประเทศไทยนะครับคุณรับเงินเดือนประเทศไทยนะต้องคิดอย่างนั้นนะครับคิดถึงคุณข้าวแดงแกงร้อนของประเทศไทยบ้าง นะฮะ อย่าไปเรียกร้องให้มัน ต่างชาติไม่ต้องไปเรียกร้องครับเป็นนักสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยแต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ประเทศไทยแล้ว คุณไป อยู่ต่างชาติแล้วไปอยู่ต่างประเทศแล้วเป็น NGO ของหน่วยงานใหญ่ของ ไอ้นั่นนะ อันนั้นก็มองในภาพรวมได้ไม่รู้ความคิดผมเป็นอย่างนี้นะอาจจะแตกต่างจากคุณก็ได้นะครับ แต่ขอให้รักกันนะครับอะไรก็คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศไทยก่อนเถอะวะ นะครับ มันไม่มีใครดี 100% หรอกครับ มันไม่มีใครดี 100% หรอกครับ นะครับมันให้นึกถึงแต่คุณงามความดีที่เขาได้กระทำนะครับ ให้นึกถึงแต่คุณงามความดีที่เขาได้กระทำนะครับ เดี๋ยวผม อีกสัก10 นาทีผมก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปซื้อของอีกนะครับแม่วันนี้ ชีวิตว่าจะนอนให้มีความสุขตื่นสักสายๆหน่อยก็โอ้ยต้องรีบตื่นมา ไอ้ รอช่างแอร์แล้วก็ ไอ้คุณหมาแก่ โทรมาขอสัมภาษณ์อีกโทรศัพท์ดังกรีดกรีดขึ้นก็เอาใจอยากจะนอนโอ้ยชีวิตผมนะ ตั้งแต่เกษียณมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้พักคือตอนที่ผมป่วยเป็นโควิด ผมป่วยเป็นโควิดนะครับแล้วก็เป็น ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ กลายเป็น ผมได้พักเต็มที่เลยตอนโควิดนี่มันก็7 วันเขาไม่ให้ไปพบเจอผู้คนอะไรเราก็เก็บตัวแต่อยู่ในห้อง แล้วตอนเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอหนักเลยนะ ตก15 วันเลยครับอยู่ในห้องนะแต่มันปวดตัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะครับมาก็กินยาไปอยู่กับบ้านอย่างเงี้ยนะครับมา เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาครับ ตอนนี้ก็มีปัญหากับฟันอยู่ครับ <laughs> อีซี่บนที่ว่าเคยปวดก็ตัดใจแล้วมึงกับกูจากกันก็ถอนทิ้งไปแล้วยังไม่ได้ใส่รากเทียมนี่อีฟันล่างกรามล่างเอาอีกแล้วครับปวดนะครับจะถอนก็ไม่ได้ ต้องรอกินยาให้มันหายปวดกินยาแก้อักเสบก่อนอะไรก่อนนะครับ ผมถอนเลยครับถ้าแม่นปวดผมก็ไม่เอาไว้แล้วครับไม่ต้องอยู่ด้วยกันแล้วครับอยู่กันมึงก็ทำให้กูเดือดร้อนไปดีกว่า นะครับ ใช่ก็นั่งทำฮะอยู่ในห้องเนี่ยทำข้าวหลามจนโต๊ะ ผมมีโต๊ะทำงานตอนเกษียณผมก็ยกมาตั้งที่ห้องทำงานผมนะครับแล้วก็ซ่อมข้าวหลาม ตอนนี้มันดันไม่มียางปูก็โต๊ะพังหมดแล้วเนี่ยผุนหมดแล้ว <laughs> จับแม่แรงมั่งเคาะเหล็กมั่งตะไบมั่งนะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะหาทางแก้เอาอะไรมาปูมาให้มันสีดำๆตรงนี้นะครับเนี่ย ถลอกหมดนะครับถลอกหมด นะครับ ณรงค์เดชบอกพี่ชายเป็นตำรวจตอนขอใบญาตต้องใส่ซองบริจาคไป 5,000 เลยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ต่อรองเขาสิบอกท่านครับ 5,000 แพงไปผมขอสัก 2,000 ได้ไหม <laughs> มันเป็นทางทำมาหากินเขาลูกนะ มันเป็นทางทำมาหากินครับนะครับทำได้ช่วยได้ก็ช่วยแต่เขาคงไม่กล้ารับเงินตรงๆแล้วครับมันทุจริตนะครับเขาจะขอสนับสนุนทำโน่นทำนี่อะไรนะครับ ไม่นั้นก็ช้ามัน นะครับของผมนี่เขาไม่เรียกร้องเงินผมนะครับผมไปขอนะเนื่องจากผมเป็น ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแต่ผมก็ให้ครับให้เด็กมันไปกินขนมนะฮะให้เด็กไปกินขนมเขาไม่เอาตังค์ผมครับท่านนายอำเภอไม่เอาตังค์ผมครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่เอาตังค์ผมมันน้องนุ่งลูกน้องทั้งนั้นครับแต่เราก็เอ้ยเอาไปเว้ยติ๊บฮะติ๊บเหมือนกับเรา ไอ้ยามที่มันเฝ้าที่จอดรถเนี่ยเขาไม่เคยเรียกตังค์เรานะแต่เราก็ให้เขานะ100 บาท50 บาทนะครับ มันเป็น นิสัยของคนไทยจะ ให้คนที่เขามีน้ำใจเราดูแลเรานะ ผมไม่เครียดเรื่องนี้นะ แต่ผมไปเครียดตอนผมไปกินอาหารที่อเมริกานะครับ ไปกินอาหารก็ไปกับพวกคณะกลุ่มทัวร์เนี่ยแหละครับ ค่าอาหารมัน10,000 กว่าบาทนะ10,000 กว่าบาท แล้วพอเราติปไปเนี่ย มันก็เป็นสันดานเรานะพนักงานพอมาเก็บเงินเนี่ย เราก็ไปติปเขาแค่ จำไม่ได้ว่า500นะประมาณ500นะแบงค์500นะครับเป็นเงินไทยติปเป็นเงินไทยครับเพราะเป็นร้านอาหารไทย แม่มันกระแทกถาดใส่เราเลยครับ กระแทกถาดใส่เลยปึ๊กเลยนะครับแล้วมันมองหน้าเราตาขวางเลย โอ้โหตายห่าแล้วผมก็ถามว่าผมทำอะไรผิดเหรอ เขาบอก นี่เพิ่งมาเที่ยวสิแน่มันบอกเราว่าเพิ่งมาเที่ยวสิ ที่นั่นเขาต้องติป 10% ของยอดค่าอาหารเอ๊ะผม ไอ้เหี้ยผมทะเลาะด้วยเลยนะครับ ผมไม่ให้ กูไม่ให้ นะครับ มึงก็คิดมาในค่าอาหารร้านเลยสิ ว่าเป็นค่าบริการ มึงจะได้เสียภาษีเข้าสหรัฐอเมริกา คือถ้ามาบอกกับเราท่านคะคุณคะ ประเพณีที่นี่เขาต้องติป 10% ของค่าอาหารโอ้ยเหี้ยผมต้องติปบ่อย1,000 กว่าบาทเชียวเหรอซึ่งมันแหมเรามันช็อกเว้ย500นี่ก็ถือว่าปกติกูไม่เคยติปใครเกิน100หรอกนะครับ มันก็ ต้องบอกเราสิครับแต่ถ้ามาข่มขู่อย่างเงี้ยผมสวนเลยครับ เขาติปไปเราก็ไม่รู้จริงๆครับว่ามันต้องติป 10% ของยอดอาหารนะไม่นั้นกูจะสั่งน้ำเปล่าแดกแม่นอย่างเดียวแล้วก็ออกมากินขนมปังข้างนอกนะครับ แต่นี้ที่เราไปนั่งในร้านอาหารไทยเนี่ย อากาศข้างนอกมันหนาวหนาว หนาวมากครับ อากาศ ข้างนอกหนาวมากครับ หนาวจนจมูกเราแดงแก้มนี่แดงหมดนะครับ ใส่อะไรแหละก็เลย แม่หลบเข้าไปในร้านอาหารนะเพราะมันมีเตาผิงครับมันมีเตาผิงมันเย็นหน่อย <laughs> มันอุ่นหน่อยนะครับสั่งอาหารมากินกันอะไรกันนะครับค่าอาหารมันแพง ไอเราก็ไม่รู้คือถ้าบอกกันดีๆเนี่ยผมก็โอเคนะพอเขากระแทกถาดใส่เราแล้วทำสายตาเป็นคนไทยนะครับพนักงานเสิร์ฟก็เป็นคนไทยนะครับผมไม่ให้แม่นหรอกนะครับผมไม่ให้ นะครับ ผมไม่ให้ ผมไม่ให้คุณ นะครับ จะคิดเท่าไหร่คิดมาในบิลอาหารนะ ไอเรามันก็แบบนี้ <laughs> เอ้ยคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยบางคนก็ผมว่ามันอยู่ที่สันดานคนนะ ผมไปเจอน้อง ที่สวิตเซอร์แลนด์นี่เขามีน้ำใจไมตรีกับผมนะครับเข้ามาหลบในนี้ก่อนนะครับ มาทำอาหารการกินนิสัยคนไทยยังอยู่แต่อันนี้แม่นสงสัยไปเป็นโรบินฮูด หาแดกอยู่ที่อเมริกานานมั้งครับ มันเลยมีนิสัยเป็นฝรั่งไปนะครับ ใครนะ เห็นคลิปในเฟซเหมือนด็อกเตอร์หมูฉลามดำตำหนิเรื่องคดีผมไม่รู้ หมูไหนไม่รู้นะตำหนิอะไรกัน นะครับ ไม่ผมไม่มีเฟซครับไม่มีเฟซนะครับมาเนี่ย ผมไม่มีเฟซไม่ได้ไปอ่านเลยครับแล้วก็ คนที่เอารูปผมไปเนี่ย เอารูปผมไปแล้วก็พิมพ์ชื่อผมอย่างเดียวเลยนะใน บ้านฟ้าเนี่ยนะครับ ผมเตือน ไอ้เหี้ยพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องเนี่ย ใช้ชื่อเรวัตกลิ่นเกษรเฉยๆเลยนะครับ ไม่ใช่ไอ้เรวัตกลิ่นเกษร FC หรือ FC เรวัตกลิ่นเกษรหรือกลุ่มคนรักเรวัตนะครับอันนั้นเขารู้ว่าไม่ใช่ผมทำเป็น FC ผมทำแต่นี่เขาเอารูปผมแล้วก็ตั้งชื่อนามสกุลผมเลยคนทั่วไปจะเข้าใจว่าผมนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปตรวจสอบนะมาเนี่ย ไม่ใช่ครับเรื่องติ๊บเนี่ยระเบียบ ผมก็มาสอบถามที่หลังครับว่า ไอ้พนักงานที่ไปทำเด็กเสิร์ฟเนี่ยมันเป็นประเพณีเขาครับเงินเดือนจากร้านเขาก็ได้ค่าจ้างจากร้านเขาก็ได้ครับ นะครับเป็นชั่วโมงด้วยซ้ำไปครับแต่ว่า เขามาบริการเรามาเสิร์ฟเราเนี่ยประเพณีเขาต้อง 10% ของค่าอาหารนะครับ 10% ของค่าอาหารนะฮะ เราก็ไม่รู้นะครับ เราก็ไม่รู้ประเพณีธรรมเนียมก็ปะโถไอ้เหี้ยคนบ้านนอกไปต่างประเทศเนี่ยมีความจำเป็นต้องไปประชุมนะครับ มันก็เลยต้องนั่น นะครับ